วัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวาระหนึ่งที่จะมาเล่าประสบการณ์ ที่ได้มีโอกาสไปกราบองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ในวงกรรมฐานสายหลวงปู่มั่น อันมีองค์หลวงปู่ล่าภูเจ้าก้อที่อยู่จังหวัดมุกดาหาร หลวงปู่ล่าเขมปัตโต หรือว่าไปกราบท่านครั้งใด ก็มีความรู้สึกชุ่มฉ่ำในหัวใจ เพราะเรารู้ว่าท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นมงคลอย่างยิ่งที่ได้เห็นสมณะเป็นมงคล เราก็โชคดีแล้วหนอที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ในครั้งนี้ แล้วก็ได้มาเจอครูบาอาจารย์ต่างๆ ที่ทรงศีลทรงธรรม ทรงพระวินัยอันยอดเยี่ยม เป็นแบบอย่างที่ดีแก่คนรุ่นต่อไปหลายๆรุ่น เพื่อเป็นแล้วก็หนึ่งเป็นการสืบพระศาสนาอย่างหนึ่ง ขอจะรับประสบการณ์ว่าครั้งหนึ่ง อีกวาระหนึ่งเคยไปกราบหลวงปู่ล่า ซึ่งก่อนหนึ่งวันเนี่ยจะไปกราบหลวงปู่ล่าใช่ไหมคะ ก็ไปตลาด ไปตลาดที่นี่เราเห็นขวดมันแตกกลางถนนเป็นปากปลาฉลามนะคะ ใจก็นึกเอ๊ะอยากจะไปเก็บนะ เพราะว่ามันแตกเป็นปากปลาฉลามอยู่บนถนนน่ะ กลัวมันจะเป็นอันตรายสำหรับคนอื่น ก็มองไปมองมาสุดท้ายไม่กล้าเก็บค่ะ เพราะอายเขา มันอยู่กลางถนนถูกไหมคะ วันต่อมาไปกราบหลวงปู่ล่า ท่านรู้วาระจิตว่าไอ้ความรู้สึกเราที่อยากจะเก็บแก้วบนกลางถนนเนี่ย แต่อายเขาค่ะ <laughs> คืออายนะ ท่านพูดขึ้นมาว่าสมัยหลวงปู่เป็นเด็กๆ หลวงปู่ไม่เคยอายในเรื่องการทำความดี อะไรที่จะเป็นอันตรายสำหรับคนอื่น หลวงปู่จะเก็บเท่ากับการเก็บเศษกรรมเราไปด้วย นี่นะคะ นี่คือ อะไรที่ประทับใจมากว่าท่านรู้ถึงความคิดลึกๆของเรา ว่ามันยังคาใจเราอยู่นะว่าทำไมเราถึงไม่กล้าจะทำความดี แม้เป็นความดีเพียงเล็กน้อย แต่ก็เป็นความดีที่เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมสังคมส่วนรวมก็อยู่อย่างสงบสุข ถ้าเราไปเก็บ เก็บกวาดแก้วนั้นมากองหรือใส่ถังขยะไว้ มันก็จะเป็นประโยชน์แก่คน ไม่เป็นอันตรายกับคนอื่น เท่ากับเป็นการเก็บเศษกรรมเราไปด้วย นี่นะคะ เป็นประสบการณ์อีกวาระหนึ่งที่เคยได้กราบองค์ท่าน การได้ พบสมณะนี่เป็นมงคลอย่างยิ่ง ได้พัฒนาหัวใจเรา ให้เรามองมุมมองที่กว้างขึ้นแล้วกล้าจะทำในสิ่งที่เป็นความดี ความดีนี้จะไม่สูญหายไปไหน เพราะมันอยู่ ในใจเราเสมอ ใครจะรู้ ใครจะเห็นหรือไม่เห็นก็ตาม ความดีนี้ยังบันทึกอยู่ในใจเมื่อเราทำความดีนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราเชื่อมั่นในความดีเถอะว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เราเป็นลูก เป็นผู้เลือกชีวิตของเราเองว่าจะทำไปทางไหน แต่เราอะเป็นลูกศิษย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีครูบาอาจารย์เมตตามาอย่างเงี้ย เราควรเลือกทำแต่สิ่งที่ดีๆ เพราะสิ่งที่ดีๆนี้จะคุ้มครองปกป้องรักษาเราให้มีแต่ความสุขความเจริญสืบไปนะคะ ขอขอบคุณและโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ สาธุ